สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M-Storm ชีวิตที่ใช่อย่างที่ใจชอบ
Ding down down, ding down.
สองสาวกำลังจะลงไปดินเนอร์กันที่ห้องอาหารที่ชื่อว่า Ginger and Lime ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าซูชิเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าเป็นห้องอาหารแบบ Open Air ที่ติดทะเลด้วยค่ะ
Down. We all came out of Montreux on the Lake Geneva shoreline.
แล้วนี่แบบ
สบายนะฮะ
ตอนนี้เอ้ยตอนนี้พี่คีคบใครอยู่ปะวะ
ไม่มีอะโสดอะ
โสด แต่ว่า
ใช่แต่ว่าก็มันก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่ว่าเรายังแบบ เฮ้ยคนเข้ามาเยอะจริงๆอะแต่แบบว่าเราเราเลือกเลือกเยอะไงเป็นคนเลือกมากเรื่องมากสุดๆคือแต่ว่า
เรื่องมาก สเปคก็ต้อง
ขึ้นรถปุ๊บสมมติเราไปกินข้าวฮะแล้วถ้าเปิดเพลงที่เราไม่ชอบเลิกคุยเลยนะไม่รับโทรศัพท์อีกเลยจบ
จบเลยเช่นเพลงอะไร
ไม่ไม่อยากพูด <laughs> เพลงแบบที่เราไม่ชอบอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหรือแบบถ้าสมมติไปกินชอบ
เพลงอะไร เออ เออ
test คนไง ชอบ test คนเพราะคนเราจะเราเราเรามีหลักการคือว่าวันแรกเนี่ยที่เขามาหาเราเนี่ยไม่ว่าจะแต่งตัวเลือกฟังเพลงเลือกรถที่มารับพาไปทานอาหารทุกอย่างมันคือเขาต้อง
เออ อืม
test มาแล้วมันเจ๋งถูกไหมวันแรกอะต้องอวดเต็มที่แต่ถ้าวันแรกแล้วยังแบบรู้สึกว่ามันมัน
เออ
fail อีกอะมันคงไม่ได้ไงสมมติว่าพาชอบ
อืม
test คนพาไปทานอาหารอะไรเงี้ยถ้าสั่งอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบสมมติไปกินข้าวอาหารญี่ปุ่นสำหรับทงคัตสึอะไรเงี้ยเราคงเลือกคบอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
ธรรมดาไหมต้องสั่งอะไรอ่ะ
ทงคัตสึจะบ้าเหรอกินได้ทุกวันบ้านึกออกปะคือแบบคือแบบมันเราเป็นความรู้สึกแบบ คือเรื่องรสนิยมรสนิยมอะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรา
Far, we had to find another place. But Swiss time was running out. It seems that we will lose the race.
ขึ้นไม่ใช่โตขึ้นแบบเราเลือกเยอะอะ
แล้วตอนนี้มีคนมาจีบไหม
มันมีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วใช่มีคนเข้ามาเรื่อยๆไอ้บ้า <laughs> อืม
เยอะ ได้ข่าวว่าคนที่เป็นเจ้าของอันนี้ด้วย เออ ก็คือตอนนี้แบบชอบใครเป็นพิเศษไหมอะไรยังไงถามเหมือนแบบเป็นทางการมาก
มันก็มีคนที่คุยคุยด้วยอยู่อะค่ะแต่ว่า ยังยังยังไม่แบบขนาดนั้นเพราะแบบเหมือนแบบเคยว่าแบบมีคนเข้ามาประมาณแบบสามสี่ห้าคนอย่างเงี้ยคนนี้ดีอย่างหนึ่งคนนี้ดีอย่างหนึ่งคนนี้ดีอย่างดีแต่ละอย่างคือเรายังไม่เห็นแบบว่าใครจะเข้ากับเราได้หมดอะ
ไม่เคย สมมติวันนี้น้อง
ก็ยังได้อยู่นะอ่ะก็ยังได้อยู่ <laughs> เป็นบ้าน้องเขาไม่เอาป้าหรอกบ้าแก่แต่หาเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นเป็นเพื่อนต่างวัย
<laughs> เนาะถ้าน้องได้พี่โอเคนะคะ
แต่น้องชายอ้วนมากค่ะน้องพีทนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
แฟนแล้ว
โถ่ไอ้เนี่ยคนชอบมีแฟนเราเรื่องเยอะไง เด็กๆก็เลือกน้อยไปหน่อย
ทำไมนะ
เลือกน้อยไปหน่อยคือแต่เด็กๆก็แบบว่าเออใครแบบใครแบบดีกับเราเยอะๆโอเคแล้วโตขึ้นไม่ใช่แล้วอะเอ้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงชอบอ่ะ
ไปดูซักซีดไงแล้วก็แบบว่าเอ้ยรู้สึกน้องเขาน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
อ๋อ
มันมันไม่ได้อะคือแบบว่าพอพอพอเหมือนแบบพอเวลาผ่านไปอะแล้วเรา step back คือเฮ้ยทำไมเราติงตองอย่างวะคือแบบคือน้องเขาก็มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออ
มันก็แค่เรารู้จักเขาแค่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้จักส่วนตัวเลยมากมายแล้วก็บ้าๆบอๆคือคือเป็นคนแบบเวลารู้สึกอะไรจะพูดออกมา
express ต้องต้องแสดงออก
แล้วเป็นคน เป็น emotional อ่ะแบบว่าแบบ
เออ
ความรู้สึกเยอะอารมณ์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
sensitive
เออ sensitive แล้วก็พูดพูดออกไปโดยที่แบบว่าบางทีคือมันคิดอย่างนั้นอะแต่บางทีเราไม่คิดถึงผลข้างหน้าไงว่าแบบเอ้ยคนจะคิดเราว่าเราเป็นอะไรไม่คิดเราไม่คิดเลย
อืม อืม เออ เป็นคนตรงๆไง ตรงๆไง
เราไม่คิดเลย ใช่
Fire in the sky, smoke on the water. Dim down, down, dim down, the eye, down, de down, de to pay, oh down, the ba ba ba.
แล้วแบบพี่เขียวว่าส่วนใหญ่สมมติว่าเวลามีข่าวว่าน้องก็ทรงก็สิบอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไหมที่แบบว่า
เออ บางอันก็จริงบางอันก็ไม่จริง
เห็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอะไรอย่างงี้
บางอันก็จริงอ่ะบางอันก็ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าที่แบบว่าแบบเหมือนแบบเมาเยอะๆแบบมีน้องไม่น้อยจะบ้าเหรอโอ้โหสาธุมามาเหอะมาไม่มีใครมาเลย
ก็ดูแบบ
คือมันมีเราทำงานที่หนึ่งเขาก็หาว่าเราเนี่ยไปเป็นแบบว่าเมียน้อยเจ้าของช่องอะไรอย่างเงี้ยเราแบบจะบ้าเหรอคือแบบเรารู้ไงว่า
แล้วมันมีแบบต้องมีมูลบ้างสิอะไรอย่างงี้
แฟนเขาคือง่ายๆก็คือแฟนของเจ้าของช่องเนี่ย เพื่อนเรา แล้วเคยไปกินข้าวด้วยกันแต่ไปแบบประมาณสิบยี่สิบคน เขาคงรู้จักเรากับเขาอะสองคนเขาก็คงแบบเห็นแล้วก็แบบ นึกว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าที่จริงๆเขาเป็นแฟนเพื่อนเราไม่เกี่ยวกับเราเลย แค่เนี้ยแล้วก็แบบไปกันใหญ่แบบได้บ้านได้ที่ดินกี่ร้อยไร่หูมามามาไม่มี ไม่รู้ มั่วมากได้ลงได้รถได้อะไรจะบ้าเหรอไม่มี ไม่
จะได้ก็ดี
แต่ดาวมาเหอะมาเลยมามาเหอะหลังจากนี้มาเลยนะมาให้หมดเลยนะ
ก็ไหม
Died
พักผ่อนอยู่แต่ในโรงแรมมาทั้งวันแล้ว คืนนี้อ้นกับพี่คลีก็เลยขอออกมาตะลอนข้างนอกเมืองพัทยากันบ้างค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้เนี่ยเพื่อนพี่คลีเขาก็อยู่พัทยาเหมือนกัน และคืนนี้เขาก็กำลังจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านเขาค่ะอ้นกับพี่คลีก็เลยจะไปร่วมงานด้วย เราก็เลยขอนวด warm up เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปปาร์ตี้ก่อนนะคะ นี่ แต่ว่าก่อนที่จะไปปาร์ตี้อะไรนะ
ปฏินักมวย
นักมวย โอเคเดี๋ยวนวดก่อน แต่ว่าก่อนนวดวันมีนี่
อ่า
อีโมโนจี
คืออะไรอ่ะ
เป็น beauty drink คือว่าวันนี้เราเหนื่อยทั้งวันใช่ไหมพี่ที
กินแล้วสวยเหรอ
มันจะช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็ทำให้สดชื่น
จริงดิ
คือวันนี้เราเหนื่อยทั้งวันเดินทางทำอะไรอีกนะว่ายน้ำว่ายน้ำเสร็จวันนี้นั่นโน่นเนี่ยแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ หอมอ่ะ
มันล้าแล้วก็เพิ่มความสดชื่นก่อนไปปาร์ตี้
อืม
แล้วก็มันจะช่วยเรื่องแบบผิวสวยด้วย
อืม อร่อยเนอะรสอะไรอ่ะ
อร่อย อันนี้แบบเบอร์รี่เบอร์รี่
น่ารักเลยปากเขียว
ได้แบรนด์ เบอร์รี่ผสมองุ่นขาว
ๆอืม
ไปไหมเข้าไปไหมไปกินข้างในต่อ
ไปไปไป
We ended up at the Grand Hotel.
แต่หนูแต่มันโดนนะคะ โดนนะ ร้อนเลยอ่ะ ร้อนขึ้นมาแต่แบบปวดมากโอ๊ย แข็งแข็ง โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ป้าจะหน้าเสียเลย ป้าหน้าเสียเลย
โอ๊ยไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆแต่มัน มันตั้งตัวไม่ทันอะ ปวดน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เป็นก้อนไหมคะ
แข็งตึงเฉย
แต่แบบมันปวดจริงแล้วมันอักเสบหรือว่าต้องกินยา
ว่าสงสัยเราสองคนจะไม่ได้ไปปาร์ตี้เหมือนที่ plan ไว้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าพอนวดเสร็จเนี่ยก็รู้สึกอยากจะนอนมากๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวอ้วนกับพี่คลีเนี่ยขอตัวไปนอนก่อนละกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรายังมีอะไรให้ทำอีกมากมายเลยค่ะ อย่าลืมติดตามชมอาทิตย์หน้านะคะ
Down, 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 down.